แรกใน Dragon Ball Legend แล้วก็ World ภาค2ใช่แล้วตึงว่า หลังจากนั้นเกิดมาวันแรกพวกเราเลยก็ทำการเดินออกไปจากที่นี่
หนี
เกิดมาไอ้การไหนวะผีเต็มไหมเนี่ย
ไอ้วิ่งหนี หนี
ผีเต็มไปเลย
หนีไอ้ผีตายโหงที่ไหนวะมันถือดาบ ผี
เอาล่ะเรามาเล่ากันเลยคือเรามีระบบธาตุใช่ไหมหาวซึ่งผมนั้นไม่ได้ชื่อปุนผมชื่อดนเต้ภารกิจพวกเราคือ
ชาร์จ
มาตามหาไอ้นักรบตำนานปุนกันหาเว้ย ใช่แล้วมันหายตัวไปหลังจากสู้กับเทพโพไซดอนเว้ยแล้วเทพโพไซดอนก็ทำการเสกคลื่นสึนามิเว้ยพัดพาไอ้พวกบ้านปุนถล่มไปเลยเว้ยแล้วเราก็มาตามหาเพราะเราเป็นนักรบผู้กล้า ที่มาตามหาพวกเขาอะ
แต่เราต้องหาที่แอบก่อน
ไอ้หาวชื่อไหลธาตุแสงปุนดันเต้ธาตุไฟไอ้กันคิริโตะธาตุมืด
กันเอ้ยคน
ธาตุมันก็เป็นแบบเป็นธาตุด้วยแหละ
เอ้ยแกดูหน้ากู
เป็นธาตุสมมุตินะ
ดูหน้ากู
สตีฟไหล
ไม่ใช่คือไอเดอร์แมน
อ้าวตัวอะไรเนี่ย
ไอเดอร์แมน
นี่แม่นะ
เออ
เห็นเป็นสตีฟอะ
ไอเดอร์แมนใส่ชุดสูท
เห็นเป็นสตีฟอะ
ไม่เราเห็นตัวเขาเป็นไอเดอร์แมน
ไอ้บุญ
อะไร
เล่นแล้วเล่นดีกว่าเขาจะได้เงินต่อ
เนี่ยเราเห็นตัวเขาเป็นไอเดอร์แมนเนี่ย
เราเห็นเป็นสตีฟเลย
น่าจะ
ไอ้กันเร็วเข้ายัง
โหลด
โหลช้ามาเอดันเต๋เอ้ยไม่
คุยอะไร
เอ้ยควยเหรอ
พีระโตอีพีระโต
พูดควยเหรอคำหยาบนะการคำหยาบนะคิริโตะเอา
เซนเซอร์เซนเซอร์
พูดไม่ได้นะทำพูด
เซนเซอร์ไว้เซนเซอร์ไว้
เอาพี่มา
ดีมาก เอาช่วง100 วันในโลก
โอ้ยผีตายโหงถืออะไรถือดาบทองมาอีผีตายโหง
เตะหัวปันเตะหัว อย่าไปใกล้มันหามันถ้าฆ่าได้มันมีโอกาสดอกเกาะด้วยนะเว้ย
เอ้ย
เฮียเหรอ ทำไรเว้ย โอ้ยหาต่อยผีเตะโหงว่ะ อึดมันอึดมันอึด
อาบน้ำเลย
อึดมันอึดมันอึดแหลกด้วยอึดทั้งแอกอึดทั้งแหลกตายไม่ได้อะไรได้แต่เอ็กโทพลาซึม
เออ เอาไปเฮ้ยครับยากเลยวะ
ปกติแหละ
ไม้
ระบบคราฟยากขึ้นเหรอ
ไม่ครับยาก
ระบบคราฟยากขึ้น
ดาบเลติ๊กเหรอ
มีสติ๊กอยู่เว้ย
ไอ้ดาบยักษ์
เนี่ยดาบไปแล้ว
พาไปนี่เลย
ยังมีดาบตัวไปหกด้วยดาบเหรอวะ
มันมีดาบเราไม่ถูกว้า
ดูคิดีๆนะเว้ย
เขาคลิกอันที่ห้องจะดี
นี่
มันมีดาบแท่งมาด้วย
นี่ดาบมาแล้วเว้ย
นี่
เราไม่ใช้ดาบ ไป
อีคิด
มันมีดาบเหล็กกับเหล็กผสมเหล็กเลยนะเหล็ก3ก้อนนะผสมกัน
เขาบอกตีอะไรสักอย่างหนึ่งไม่หายเลย
หายไปเลยเหรอ อุ้ย โอ้ย
creeper ชาร์จ
ต่อหน้าตาเลยชาร์จเหรอ
เออเมื่อกี้มันชาร์จยังไม่ระเบิดด้วยซ้ำ
เออ
บูราคาดาบแบบเดิม
เนี่ยหินผสมหิน ขี้เยอะกว่าช่างมันกัน
ดาบมันบักว่ะเราแบบตีอะไรสักอย่างเลยมันดาบหายไปเลยอ่ะ
ตีทีเดียวหายเหรอ
โอ้หายไปเลย
สตีนนะ เนี่ยดาบจะเป็นหกเลยมันดาบเหล็กอ่ะไม่เป็นครับดาบเหล็กเว้ยเก็บไว้ครับเอาเหล็กเก็บไว้3ก้อนไปแล้วครับดาบเหล็กได้เว้ยมันเป็นดาบแบบเท่ ดาบเหล็กกับเหล็กหมดเลยเว้ยเอ็มมันนั่งก็มี
มึงอยู่ตรงไหนน่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ก็พากันมาไง
อ๋อได้เจอชื่ออะไร
ดูเรื่องชื่อไงชื่อไง
อีผีไป
อะไรเหี้ยโอ้โห
มาดิ
เจอแต่ผีนะมึงอ่ะสตีฟอีกแล้วเหรอ ทำไมมีแต่สตีฟวะ
เฮ้ยผีไตโหงผีไตโหงมา
ไหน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 
นี่ผีไตเหี้ย เฮ้ยบุญ
โอ้ย
ดาบใช้ไม่จำกัด ใช้ได้เรื่อยๆ
จำกัดอ่ะ หาจำกัดเหรอ นี่ก่อนเหล็กไว้เลย
โอ้
ไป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 
ใส่แม่ง
ดาบนึกครับดาบ อุบาทเลย
ไปขุด
จะไปไหน
ตัวไหนคุณน่ะ
เป็นสตีฟเหมือนกันเหรอ ก็บีตัวบีไงบีเบส
เราเห็นใครก็ไม่รู้เป็นสตรีมเฮ้ยเจอถาดเจอถาดเจอถาดโหถาดนี่
เบซี่ไง แต่ละคนมันมองไม่เห็นแต่ละตัวละครเลยนั่นแหละเราอะ เบสเบส
บัวเป็นสตีฟ
มันเป็นสตีฟหมดเลยเว้ยดูชื่อดูชื่อ
กูคิริโตะน่ะ
คิดไม่เว้ยเป็นนินจา นินจาโกฟอร์ดชื่อแล้วเว้ย
นินจาโกหมาฟอร์ดหมู
มันรู้ไปแล้วว่า
อุ้ยใครใส่ชุดสูทใหญ่
การเดินทางมาเลยเว้ย
เขาเจอผีที่ไหนก็อู้วุ่นเขาเจอสัตว์ชี
สักที
ทีวีมา
เราเจอตรงข้างบนเห็นป่ะเห็นอะไรข้างบนป่ะเห็นม้าข้างบนป่ะ นั่นน่ะเป็นทางของบ้านเว้ย
อุ้ยขึ้นยาก
มันเป็นอย่างนี้แหละ
มันเป็นอย่างนี้ปกติเป็นอย่างนี้แหละ ขุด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  ขึ้นไปดิ มันคืออะไรข้างบนอ่ะ
ไม่รู้
มอดใครไม่รู้สร้าง
ไม่รู้
มอดเราไม่ใช่มอดเราหรอกเป็นมอดที่เขาสร้างกันไง
อะไรประตูเหรอ
นี่ ใช่ไม่ใช่เซอร์เป็น
ประตูโง่ๆเนี่ยนะ
อะไรแหละ Village Green View หมู่บ้าน Green View อ่ะ <laughs> โอ้ ไม่น่าเข้าแล้วไม่น่าเข้าแล้วเปิดมาเจอฟอสมอเลยซัวซัว
ไม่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 
เดินอ้อมเดินอ้อม หรือว่าไอ้พวกนี้มันเกิดตามธรรมชาติได้ไหม
อย่าตื่นนะ
เอามันในนะยิงยามัน
อย่าไปใกล้อย่าไปใกล้ไอ้อ้วน
เฮ้ยออกไปออกไปอย่าไปใกล้
เฮ้ยหมู่บ้านหมู่บ้านหมู่บ้านเจอแล้ว
เจออะไรอ่ะ
หมู่บ้านนี่ไงฟอนมอสองตัว
ไอ้
คุยไหนคุย
เฮ้ยนี่ไง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อย่าพูดดิ
เอ้ยเจอทำ
โอ้ยจะจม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 
เจอ
โอ้
ตีมันตีมัน ตีมันดิเจอชาวบ้านด้วยเจอใครไม่รู้ถือดาบเพชร
ทางเข้าดิ
กระโดดไปมั่ว
เออ
ได้กางเกงเหล็กมาใช้ได้ ชึบ ชึบเข้าไปแล้ว มีหมู่บ้านเต็มเลยเปิดกล่องดีนะกล่อง เนี่ยอู้ดับ เอาเปล่าหา
บน
เอาอะไร
ทีพีมาหน่อย
เอาไหน
หาเอาหน่อย
รอให้หาก่อนให้หาไอ้กันให้หาเหล็กหน่อย
อ่ะมาเอาให้อ่ะ
ให้หาเหล็กหน่อย
เอาหกพอ
จริง
เอา
เอาทีพีหาหน่อย
อะไรอ่ะ
มาลีเนาะ
จี
หาอยู่ไหนอะไอ้อ้วนกล่องของก้อนไปหยิบมาเลย
เอาอยู่นี่
แหลกจังวะ
ไอ้พวกนี้มันสปอนกี่ตัวก็ไม่รู้ ฟอน
แต่ตอนหมอเกิด
ไอ้ฟอนมอเกิดต้องไม่ใช่ไอ้ฟอนมอตื่นทั้งสองอันอะตื่นทั้งสองตัว
ไอ้ทหารเนี่ยมันตีเราทำไมวะมันเป็นเราเป็นนี้โอ้ฟอนต์มอตรงนี้อุบาทมาก เดี๋ยวพ้องก่อน
ไอ้ฟอนมอ
เราไปปล้นของมันเปล่า
ไม่รู้แต่เราเจอแกะเอ้ยเจอแพะ แพะส้นตีนสุด
เออชน แบบชนกระเด็นขึ้นภูเขา
มึงมาตอนไหนไหนกูเฮ้ยอย่าขโมยของกู
ไม่ได้ขโมยช่วยฆ่าไงโง่ อยากฆ่ากันจังเหรอไอ้โง่ โอ้ย เอาฟอนต์มอเกิดเหรอเอามันตื่นได้ไงอะ
เปิดมันไม่ได้ยังไง
ตื่น อย่าไอ้หาวอ้วนมาตี เออ เออ ตีมันตีมันเออ อึดจังวะกรอบเพชรเนี่ย เอาของมา โหโคตรแหลกเลย
ฟอสโม
บ้านนี้มันอยู่ยากเราย้ายกันไหมหรือว่าเราอยู่นี่แหละ
คุณ
ฮะ
ดูไอ้อันเหล็กทุกอันกับ คู่โดเมจเท่ากับดาบเพชรด้วยซ้ำอ่ะ
เออ
ค่ะพี่ขุดให้เยอะ พี่ขุด
ใครน่ะ
เราอะ ตีไม่ตายก็โคตรอื่นเลยเว้ยตอนนี้ได้กรอบเพชรด้วยกัน
คุยก่อนดิ
เออใส่ไหม เก็บไว้ไหม
มีเอ็มไปรอดไหม
มีดิดรอป
เอามา
ไอการมีเมลอนอะจำได้อยู่
อะไร
เอามาแลกแล้วแลกของ
เอาห้าห้า
เนี่ยแลกของแน่เนี่ย
ห้าอัน
เต็มไหมเนี่ย
เลขไม่กว่าห้าอัน
ไม่รู้ดูก่อนดิ
เขาเอาถาดแรกไหมมึงเอาถาดแรกไหม
ฮะ
อันนี้ว่าเอาหนึ่งก่อน
ไม่รู้
เอาไปแรกเขาไม่คุ้ม
แหลกจังวะ
แลกดีฟอนต์มาเต็มเลย
ไอ้ฟอนมอทำอะไรก็ไม่รู้อะ
แทมเพิ่มราคาวะ
มีคนตีเหรอ
ไม่
คุณอีฟอนมอมันเล็ง ดูดิ
ฟอนหมอ
อ๋อ อีกระต่ายมันทำให้มันตื่น กระต่าย
อีกระต่ายบ้า
ตายเอ๋
กระต่ายก็
เฮ้ยเฮ้ยอย่ามาอย่ามาตอนนี้ไม่ต้องเทนี้ไม่ต้องรับน้องเขามันนางโง่
อย่าไปรอมันดี
ไอกระต่ายอ่ะไอกระต่ายแม่งมันไอกระต่ายมันทำให้มันตื่น
ไปกระโดดดิงดิงเสนาฟอนหมอโอ้โหสองฟองนี้
ไอ้ฟอนหมดเดินโคตรช้าเลย
ไปไหนต่อดี
ไม่รู้
ไปไหนต่อไม่รู้อีกเหรอ
ตีกับ
จะไปทุบเพื่ออะไร อีกกันเอ้ย
อะไร
เราออกก่อนไหมรออยู่ที่ก่อนไหมไปอยู่ที่อื่นไหมล่ะ
ออกทำไม
อยู่ที่อื่นก่อนไหม
อยู่นี่
มันแหลก ย้ายไหมล่ะ
เอาย้ายหรือว่าเอาเตียงก่อน
โคตรแหลกเลยฟอนมอเต็มเลยน่ะ
ย้ายย้ายย้าย
ก็มึงวางอ่ะ
กูไม่อยู่แล้ว
ไม่ได้วางมันเกิดเอง
กูไม่อยู่แล้วหน้าก็มีฟอนบอกกูไปแล้วไม่อยู่แล้ว
เอาเตียงคนละเตียงอะไรไปแล้ว
อุ้ยไอเตียงมึงช้าจังวะไอเตียง
บุญ
เราได้เตียงแล้ว
เออลืมยังไม่ได้เตียงพัง
ย้ายเถอะไอ้ตรงนี้มันเป็นถิ่นฟอนมอ
ไม่เนี่ยทุบเตียงแล้วก็ไม่มันก็ไม่ออก
เออ ก็เหลือสองครั้งเหรอ ไปเร็วไลท์ไปเร็วไลท์กับ
เร็ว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 
คิโตะมาเร็วไลท์คิโตะไลท์มาเร็วรีบรีบย้ายเถอะ
อุ้ยเอากี่นะ
รีบย้ายซะ
เนี่ยจะเตียงใครก็รู้ขุด
แล้ว
อุ้ยมึงรีบเร็วดิ
เจอรังโจรด้วย
อยู่ไหน
ไม่รู้เจอรังโจรไม่สู้ไม่สู้ไม่สู้
พาทีพีวิ่งมาหาดิ
โอ้ย มึงเอาเตียงนี้
ไม่ต้องเอาเตียงแล้วมาเถอะมารีบมาออกมาก่อนเรามีเตียงแล้ว
โอ้ ไม่พูดมากไม่แหลกทำไม
ไอ้โฟนโมมึงวาง
ไม่ได้วางมันเกิดเองคน
ไม่ต้อง ไม่ต้อง กูจะเข้าไป
ไหน
มันเป็นคุก
คุกเนี่ยมึงไม่เห็นทองหรอ
มันไม่ใช่มึงอย่าเอออีกอันนึง
ไอ ตรงนู้นมีคุกอันนี้ไปดันเจียนโจรจะเข้าไปหรอ
โอ้ไม่อะไรนะ เออ
สู้ยากอยู่นะ
ยันไหนกู
มีอีวอเกอร์ข้างบนอะ
ไม่ได้หมายถึงอันนี้เลย
แต่ว่าไปไหมล่ะ
ไงวะ
ไปไหมล่ะ บุกเลย
เอ้ยอีวอเกอร์อยู่ด้านบน
บุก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  มีห้องเราข้างล่างด้วยแต่ยังเปิดไม่ได้ต้องหากุญแจ เปิดบุกบุกบุกไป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 ตึง
ทุบอ่ะ
ไอ้วอไอ้วอไอ้วอ
ตึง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 ไปเต็มเลย
กูด้วย
เปิดกล่องเปิดกล่องเปิดกล่องได้อู้หมวกเพชรของ
เฮ้ยไอ้ปูน
เอาไปเลยใครเอาไปให้เอาไปเราไม่เอา เราแค่หมวกพอ โอ้
เฮ้ยอย่ามึงทำอะไรพี่ทำไม
เฮ้ย pillager pillager ระวัง
ไอ้ บนด้านล่างมีอีวอเกอร์ตัวหนึ่ง
เดี๋ยวใส่ของก่อน ใส่ของใส่ของเปิดโหมด combat แล้ว
เอากูตาย
หายไปข้างล่างเหรอ
เออ
ไปไหน
เร็วเร็ว
มาได้ไง
เอาก็คุณลงมาไง
เฮ้ยใครให้ขุดลงมาขึ้นมาก่อน
กดเอง
เฮ้ยอย่าหาใจเย็นอย่าเพิ่งขึ้นมาก่อนทำตามบทสิว่าใครให้ขุดลงมาขึ้นมาก่อน
เออ
ไอ้นี่รีบไอ้หาวขี้โกงอ่ะ
เออ
เฮ้ยฆ่าอีวอเกอร์มันดิ
ได้กุญแจแล้วได้กุญแจแล้ว ตีมันตกลงไปแล้ว
ใช่ไหม
อุ้ยได้คุณเอาดาบเพชรเปล่าดาบเพชรไม่เอ็นชาร์จอ่ะ
เอามาก็ได้
หาเอาดาบเพชรเปล่า
เออเอาก็ได้
หาไม่ต้องหาอันดับนี้ไป
ให้หาไปเลยดาบเพชรอ่ะ
อ่ะ
โอ้เหี้ยโอ้
โอ้ย มัน <laughs> มันยังอยู่ข้างล่างเหรอ ลงไปลงไปลงไป
สปอร์ต
ลงไปข้างล่างเหรอ
อ้าวกระโดดสปาร์ต้ามันตายเลย
ตายแล้ว เราชนะแล้วยึดธงแม่งเลย
นี่ออก
สร้างกันบ้านเลยไหม
ออกกะ
ไอ้การรีบมาแล้ว ลงมาไม่ได้มึงอะ
ลงมาลงมา
กันมาเลย ไปเอากุญแจมาขายแล้ว
เฮ้ย
เร็วเร็วเร็ว
ว้าว เออ
เอา
มีไฟไหมเนี่ย
ไม่มี
นี่แหละก็แหละ
โอ้ยของ เชี่ยดูดู
เอ้ย
โอ้ย
ว้า
ใครเอาอะไรเราเอาอันนี้กับอันนี้
มืด
เอ้ยเดี๋ยว เราเอาของให้พอ
มองไม่เห็น
ตรงเนี้ยมันมีของอยู่อ่ะ
สร้างอะไรก็ไม่รู้เรื่องเลย
ได้ด่ามาด้วยไม่รู้มืดอ่ะมันมืด
โอ้ยมองไม่เห็นเลย
มีไฟไหม
โอ้ย
ไม่มี
แป๊บนึงแป๊บนึงมี
อะไรจังวะ
มีถ่านไหมไอ้ถ่าน
ก็หนาวไง
ขนาดไปข้างหน้า
เอาวางเออ
ว้าว
มีกล่องอยู่เนี่ย
แป๊บนึง
เนี่ย ไหนมีของเนี่ย
อะไร
หาเอาหมวกเพชรไป อันเนี้ยไป
เอามันหายไป
การมันยิงไปเอาไป
เล็ก
แต่เราได้คนล่าแล้วเว้ยตอนเนี้ยเราโคตรเก่งพวกเราอะ
หาเอานี่เปล่าเนี่ยไอ้หมวกนี่เนี่ยมันใกล้พังแล้วอ่ะ
เอาได้
เอากล่องมา เอากระเป๋าวิเศษนะ
เฮ้ยกดโอ้ยกดไม่ได้หรอเอาปะ
พูดแล้วตอนนี้ตัวตึง โอ้ยโยนไปแล้วโยนโยนเออเก็บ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 เออ นั่นแหละ
มันยังไม่พังเลยนะ
พร้อมยังพร้อมยัง <laughs> ไปเลยเว้ย
แล้วเรา